กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ พบเจอกับผม EasyYukhon ยุคนชนข่าว เป็นประจำเช่นเดิมนะครับ เช้าวันนี้นี่บ่ายเลยนะ ก็กลับเข้ามาติดตามสถานการณ์ข่าวระหว่างไทยกับเขมรนะ สิ่งที่กำลังอื้ออึงเต็มหน้าฟีดของโซเชียลมีเดียคนเขมร ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า TikTok นะครับ ตอนนี้กำลังพูดถึงความสูญเสียของทหารเขมร ที่เป็นปริศนากันระงมเลยนะครับ กันระงมเลยนะฝั่งของชาวเขมรก็ช่วยกันเรียกร้องนะเป็นประเทศที่มี มนุษยธรรมอยู่แล้วสำหรับประเทศไทยนะครับเห็นแล้วก็เป็นที่น่าสมเพชเวทนานะครับลองไปดูเลยครับในโซเชียลมีเดียของคนเขมรเนี่ยนะครับมีทั้งจัดงานศพมีทั้งถ่ายคลิป มีทั้งออกประกาศตามหา ผัวตามหาลูกที่เป็นทหารซึ่งไปออกรบ เสียสละเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองแต่อีมาลีเนี่ยนะกับรัฐบาลเขมรเนี่ยไม่พูดถึงเรื่องพวกนี้เลยนะครับ นะเขาเนี่ยไปรบเขาไปสู้นะครับเพื่อที่จะปกป้องแผ่นดินปกป้องประเทศเอาชีวิตไปเสียเอาไปชีวิตไปเสี่ยงมาเนี่ยนะครับ ท้ายสุดเนี่ยทิ้งขว้างเขาเนี่ยชีวิตเขาเนี่ยเหมือนหมูเหมือนหมาเลยนะ อันนี้ก็ต้องว่ากันตามตรงนะครับตื่นได้แล้วคนเขมรนะครับจะไปค้ำยันนะจะไปปกป้องไอ้ตระกูลฮุนเนี่ยนะครับนะ นางฮุนมาไอ้บุญบราณีเมียฮุนเซนไปเยี่ยมค่ายอพยพ ที่จังหวัดพระวิหารทำเป็นร้องห่มร้องไห้พอกลับบ้านมันนะครับก็ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายศูนย์อพยพของเขมรก็ต้องแย่งกันกินไข่ต้มนะครับคนละใบสองใบคิดเอาเองละกัน นะครับคิดเอาเองละกันนะตอนนี้เนี่ยกลิ่นเหม็นเน่าเนี่ยคละคลุ้งไปทั่วพื้นที่ภูมะเขือแล้วก็บริเวณป่าเขาใกล้เคียงนะครับไม่มีการมาเก็บศพไม่มีการมาอะไรใดๆทั้งสิ้นปล่อยให้ลูกปล่อยให้เมียปล่อยครอบครัวเนี่ยนะครับต้องมาตามหา นะคนอันเป็นที่รักนะ เซเบิร์ตก็เปิดเผยข้อมูลนะครับว่าพอทหารเนี่ยนะฮะจะเอาข้อมูลเนี่ยนะครับ พอทหารจะเอาศพเนี่ยนะไปส่งให้กับทางเขมรนะครับปรากฏว่ามันไม่ยอมรับครับมันบอกว่า ไม่ใช่ทหารเขมรนะมันไม่ยอมรับเลย แทนที่จะเอาศพของพวกเขาเนี่ยกลับไปให้กับครอบครัวได้ทำพิธีกรรมเป็นครั้งสุดท้ายของชีวิตก็ไม่ทำนะทิ้งทิ้งขว้างขว้างนะครับกลายเป็นผีเฝ้าป่าเป็นผีตายโหงไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดนะครับผมได้ข้อมูลจากคือเราไม่ได้รับทราบข้อมูลข้อเท็จจริงหรอกว่าเสียชีวิตกันเท่าไหร่ ได้แต่ประเมินจากปรากฏการณ์ที่ลงในสื่อโซเชียลของเขมรนะคือคนเขมรนี่โดนสั่งห้ามด้วยนะบอกว่าห้ามโพสต์ห้ามถ่ายรูปงานศพห้ามโพสต์คลิปงานศพนะครับเพราะมันจะทำให้ประเทศชาติเสียหายทำให้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ยเสียหน้านะเสียหน้า นะ เสียหายเสียหน้า ไม่สนใจนะ ความเป็นความตาย วันๆ เอาแต่เลียไอ้ทรัมป์อ่ะ ไอ้ฮุนมาเน็ตขอบคุณทรัมป์แม่งครบ 100 รอบยังนะ ฮุนมาเน็ต มึงขอบคุณไอ้ทรัมป์ครบ 100 รอบยังนะ มึงเคยดูดำดูดี เคยไปดูชีวิตความเป็นอยู่ของทหารเขมรเขาไหม ที่เขาเสียชีวิต ไทยแม่งก็ใจดีชิบหายเลยนะครับ อุตส่าห์ห่อศพเอาไปส่งให้ถึงที่อ่ะ ยังไม่รับอ่ะ คิดเอาเองแล้วกัน ไทยห่อศพไปให้ถึงที่นะครับ นะ ยังไม่รับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ทุเรศมาก เป็นไม่ควรสมควรเป็นนายก ไม่สมควรเป็นผู้นำประเทศ คนเขมรมันก็หูตาสว่างได้แล้วนะครับ พอเอาศพไปให้ไม่รับนะ เป็นเรื่องที่เสื่อมเสียเกียรติแล้วก็ศักดิ์ศรีของชายชาติทหารเป็นอย่างมาก ในขณะเดียวกันก็มีคนเขมรเริ่มทนไม่ไหวนะครับ โพสต์งานศพบอกว่าไหนอะ สวัสดิการไหนอะ การจะดูแลชีวิตความเป็นอยู่ ค่าตอบแทน ดูแลคนเบื้องหลังยังไง ไม่เห็นมีเลยครับ เงียบกริบทั้งนั้นเลยนะ คือตอนนี้มันมีสามประเด็นนะคุณผู้ชม ประเด็นที่หนึ่งเนี่ยก็คือคนที่หายสาบสูญ ก็คือทิ้งให้ตาย ทิ้งขว้าง ทิ้งศพกลางป่า สอง คนที่มีศพกลับมาที่บ้าน จัดงานศพ ไม่ให้โพสต์อีก ไม่ให้เรียกร้องสวัสดิการอีก เห็นหรือยังครับคุณผู้ชม และสามก็คือเอาศพไปส่งเนี่ย ก็ไม่รับคืน เอาศพไปส่งก็ไม่รับคืน โดยบอกว่าไม่ใช่ทหารของกัมพูชา เลวทรามต่ำช้าขนาดนี้ ผมเห็นแล้วพูดตรงๆนะ ผมก็สมเพชนะครับ ข้อมูลจากผมเห็นทนายรณรงค์เอาข้อมูลมานะครับ บอกว่าน่าจะทะลุตัวเลขยืนยันเนี่ย 6,000 กว่าคน แล้วก็ทหาร BBQ อ่ะ BHQ อ่ะ องครักษ์พิทักษ์ฮุนเซนอีกสักประมาณ 700-800 คนนะ ถ้ารวมในส่วนนี้ก็ประมาณ 7,000 คน แต่ตัวเลขก็ไม่ยืนยัน เพราะว่าไอ้ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตเนี่ย แล้วก็ฮุนมาลีเนี่ยนะครับ มันไม่เคยสนใจอะไรเลย นางมาลีมันไม่เคยสนใจนะ มัวแต่แก้ข่าวของตนเองว่ากูไม่ได้เป็นเมียน้อยฮุนเซนนะ กูไอ้คลิปภาพที่เผยแพร่ออกมา กูไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนคิดนะ เป็นหรือไม่เป็นใครจะไปรู้มึง ต่อให้มึงเป็นมึงก็ไม่ยอมรับหรอก ถ้ามึงเป็นไอ้ไก่ฮุนเซนน่ะ มึงก็โดนเจ๊บุญราณีของกูเนี่ยนะ จัดการดินะ มึงไม่มีทางยอมรับอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นเนี่ย มึงไปพูดเรื่องของทหารเขมรดีกว่า ว่าทำไมมึงถึงไม่ไปดูแลเขา ตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยนะครับ อีมาลีเนี่ยนะ แถลงว่ามีคนกัมพูชาตาย 13 คนนะ แบ่งเป็นทหาร 5 พลเรือน 8 นะ คือแถลงข่าวแม่งโคตรตอแหลเลย โคตรโกหกเลย 13 คนบ้านป้ามึงดินะ ตายกันเป็นไอ้หลายพันแล้ว เขาจะว่าจะเป็นหมื่นเนี่ยตอนเนี้ยนะครับ แล้วก็บอกว่าไทยเนี่ยนะ ทิ้งระเบิดแบบ MK86 นะ ทิ้งไป 10 ลูก ระเบิดแค่ 5 ลูก ที่เหลือไม่ได้ระเบิด โอ้ กูละเบื่อจริงๆเลยนะครับ เพราะนั้นเนี่ย ตัวของนางมาลีมึงไม่ต้องไปสนใจหรอกนะ เรื่องอย่างอื่นเนี่ยคือต่อให้มึงจะมีความสัมพันธ์กับฮุนเซนขนาดไหนนะมึงก็ไม่กล้าพูดอยู่แล้วนะเพราะถ้ามึงพูดเนี่ยมึงก็โดนเจ๊บุญลานีของกูเนี่ยนะเจ๊เขาอาจจะหน้าตาหยุมหยิมเหมือนซาลาเปาน่ารักนะครับแต่แกโหดนะมึงไปดูสาวสองคนในอดีตสิอิมาลีนะครับกูรู้ว่ามึงอยากเป็นสมเด็จใช่ไหม เกิดมาทั้งทีนะครับ มึงอยากเป็นสมเด็จกูรู้นะครับส่วนภาพ AI ที่คนไทยเขาปั่นมึงกลับน่ะนะมันก็น่ารักดีนะ มันก็น่ารักดีชอบใช่ไหมล่ะจริงๆอ่ะนะเอาตรงๆชอบใช่ไหมล่ะ นะครับชอบใช่ไหมล่ะภาพ AI เพราะว่า มึงไม่ปฏิเสธไงผมก็แปลกใจนะทำไมไม่แถลงข่าวปฏิเสธเลยว่าฉันไม่ใช่เมียน้อยฮุนเซน ว่าฉันไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกับฮุนเซนไม่เคยมีอะไรกับฮุนเซน ไปบอกว่าเฮ้ยปล่อยภาพอะไรที่ไม่มีที่มาที่ไปเนี่ยสร้างความตึงเครียดสร้างความเกลียดชังอ๋อไม่ต้องห่วงครับมาลีนะไม่ต้องห่วงเพราะว่าเขาเกลียดชังมึงอยู่แล้วนะเขาเกลียดชังมึงอยู่แล้วเขาตึงเครียดกับมึงอยู่แล้วไม่มีคนไทยคนไหนล่ะครับชอบมึงสักคนนะเพราะนั้นเนี่ยไม่ต้องมาทำเป็นปากดีปากเก่งนะครับมึงออกมาแถลงเนี่ยกูเรียกร้องให้ชาวกัมพูชานะมึงออกมาแถลงนะให้กับชาวเขมรดีกว่า ว่า สรุปเขาตายกี่คนสรุปเขาหายกี่คนสรุปมึงจะดูแลสวัสดิการสวัสดิภาพของชาวเขมรเนี่ย นะครอบครัวเขาเนี่ยนะครับยังไงบ้างนะไม่ใช่แบบว่า มาแถลงแต่เรื่องของตัวเองนะครับ คือก็อย่างที่กูบอกไงนะเรื่องพันนี้เนี่ยนะมึงไม่ยอมรับหรอกนะครับแต่มึงชอบใช่ไหม คลิปอ่ะ เป็นใครก็ชอบนะได้ใกล้ชิดท่านผู้นำสูงสุดของประเทศน่ะใกล้ชิดฮุนเซนน่ะนะมีโอกาสได้เป็นสมเด็จ ใช่ไหมมีโอกาสได้เป็นสมเด็จมันก็คงหวังแหละนะครับแต่ว่า ผมว่าเราต้องพูดกันให้ชัดเจนก่อนว่าประเด็นเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เรื่องความสัมพันธ์อะไรแบบนั้นน่ะประเด็นมันอยู่ที่ว่านางมาลีทำไมมึงไม่รับผิดชอบต่อคนเขมรมึงมาแถลงข่าวแม่งบิดเบือน นะไอ้ประธานกุนขแมนะ ไอ้ประธานกุนขแมส้นตีนน่ะพูดคำนี้ได้เลยนะมันบอกว่าไทยวางระเบิดเซเว่นเอง นะไทยแล้วก็โทษเขมร นะไอ้ประธานกุนขแมส้นตีนวางระเบิดบ้านพ่อมึงดินะมึงยิงจรวด BM21 เนี่ยเมื่อวานเนี้ยทูต11ประเทศทูตทหารอีก23ประเทศนะครับเขามาเห็นเนี่ยโอ้โหเขารู้ซึ้งเลยว่าเขมรนี่ชั่วร้ายขนาดไหนเขารู้แล้วนะเพราะว่ามันเป็นปั๊มน้ำมันมันเป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจมันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับพื้นที่สนามรบเลยสักนิด นะไม่เกี่ยวกันเลยแล้วมึงมาโจมตีแบบนี้หลังจากนี้ทูตเขาก็จะกลับไปรายงานนะสถานทูตของแต่ละประเทศก็เตรียมตัวที่จะดำเนินการกับเขมรละนะฮุนเซนก็เตรียมตัวที่จะเป็นผู้ต้องหาในคดีอาชญากรสงครามนะครับเราต้องพูดตรงนี้กันให้ชัดเจนก่อนนะทูตเขาเห็นหมดแล้วส่วนไอ้ประธานกุนขแมส้นตีนเนี่ยนะครับมึงปากไม่ดีเลยนะพูดแบบนี้ไม่ต้องมาเหยียบประเทศไทยอีกจำหน้ามันไว้นะ มันชื่อสเลจันทร มันบอกว่าคนไทยระเบิดเซเว่นเอง นะระเบิดเอง แล้วก็โยนความผิดให้กับ เขมรไป นะครับ มีคุณผู้ชมสอบถามผมมาเรื่องของปราสาทตาเมือนธมกับช่องอานม้ามานะครับเดี๋ยวรอฟังข่าวยืนยันจากเป็นทางการชัดเจนอีกครั้งหนึ่งผมก็ได้ข่าวมาเหมือนกันนะครับแต่ยังไม่อยากพูดอะไรที่มันเกินเลยไป เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวผมอัปเดตดีกว่านะครับเราต้อง เอาข่าวสารที่เป็นทางการ นอกจากนั้นกองทัพภาคที่2สั่งยกระดับนะครับการป้องกันภัยคุกคามเพราะว่าตอนนี้มีโดรนของเขมรนะครับเข้ามาแอบส่องฐานที่มั่นทางการทหารของประเทศไทยเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะ โดรนเขมรนะครับมันไม่ได้ยิงแต่มันก็แอบมองอยู่นะก็ใช้วิธีการสกปรกอะไรที่สกปรกเขมรทำหมดอ่ะ เพราะอย่างไอ้ทหาร2คนน่ะที่ป่วยทางจิตคนหนึ่งที่อาการบาดเจ็บคนหนึ่งที่เราส่งตัวกลับประเทศล่าสุดเป็นงูพิษเป็นงูเห่าแล้วครับ มันไปบอกว่าไทยซ้อมไทยทรมานมันอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแล้วก็ มันจะฟ้องไปที่สำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติเห็นไหมครับ เราคือทหารเขาไม่จัดการพวกมึง20คนเนี่ยนะตอนสู้รบกันอยู่นะเขาจับมาเป็นๆเอามาอาบน้ำมาเปลี่ยนเสื้อผ้าเอาข้าวเอาปลาให้กินเนี่ยนะครับแม่งก็บุญหัวขนาดไหนแล้วคือคราวหลังเนี่ยทหารไทยก็อย่าไปใจดีมากนักเห็นไหมครับสู้รบกันอยู่อ่ะนะไอ้เขมรไอ้ลูกกระสุนปืนหมดขอยอมแพ้อย่างนี้ก็ได้แหละครับไทยเองก็เป็นคนดีก็ควบคุมตัวเอาไว้นะ แล้วพอส่งตัวกลับไปตอนนี้อีก18คนเขากำลังดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับก็ไปโจมตีใส่ร้ายแว้งกัดประเทศไทยเป็นงูเห่าสันดานไม่เคยเปลี่ยน เราว่ากันตามตรงสันดานยังไงสันดานอย่างนั้นเขาดูแลนะดูแลความปลอดภัยให้ข้าวให้น้ำพูดง่ายๆก็คือไว้ชีวิตอ่ะ เขาไว้ชีวิตกันถึงขนาดนั้นยังมาแว้งกัดเขาอีกจะไปฟ้องก็ที่สำนักงานข้าหลวงใหญ่แห่งสหประชาชาติทำแบบนี้ยอมรับไม่ได้นะครับเพราะนั้นเนี่ย มันต้องสวนกับทุกดอกอย่าหน่อมแนมนะครับคนไทยยิ่งหน่อมแนมมายิ่งเสร็จเขมรคนพวกนี้ไว้ใจไม่ได้หรอกพูดกันตามตรง นะครับ มีคุณผู้ชมบอกว่าจัดการหน้างานไปสิ้นเรื่องก็จบผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับเอาก็มันสู้รบกันอยู่อ่ะ นึกถึงภาพตอนที่มันยิงเด็ก8 ขวบยิงเด็ก9 ขวบยิงแม่ยิงลูกเสียชีวิตที่เซเว่นสิครับมันยังไม่เคยเมตตาปานีเลยมันยังไม่เคยไว้ชีวิตเลย นะครับผมว่า หลังจากศึกรอบนี้เนี่ยทหารนะครับไม่ได้ไปสอนเขานะต้องปรับวิธีการกลยุทธ์ยุทธศาสตร์กับเขมรใหม่แล้ว นะดูสิกับเด็กอ่ะกับแม่กับลูกอ่ะมันเคยอ่อนมันเคย มีเมตตาธรรมไหมมันเคยสงสารไหมแล้วก็พอไปสงสารมันก็เอาไปฟ้องสำนักงานข้าหลวงใหญ่แห่งสหประชาชาติ เอาไปฟ้องแม่งก็เป็นภาระเราอีกเข้าใจป่ะคือต่อให้เราไม่ได้ทำอ่ะแต่เราก็ต้องไปชี้แจงก็ต้องไปเอา UNHCR เปลืองภาษีนะเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าเพราะมันแว้งกัดไง อ้าว ผมพูดถูกไหม ถ้าสมมุติอะ ผมจินตนาการนะ ถ้าสมมุติว่าทหารเขมร 20 คนเนี่ยตุยไปเลย ตั้งแต่วันที่เจอกันน่ะ ตุยไปเลยเนี่ย มันก็ไม่ต้องมามีเรื่องมีราวจนถึงวันนี้ไง เข้าใจป่ะ เดี๋ยวมันก็ไปฟ้องสำนักงานข้าหลวงใหญ่แห่งสหประชาชาติ เราก็ต้องไปชี้แจงอีก มันเสียเวลา มันเสียภาษี เข้าใจป่ะครับ คือถ้ามันตุยวันนั้นมันก็จบไง ถ้ามันตุยวันนั้นก็จบ มันไม่ต้องจะเอาไปฟ้อง เอาไปประจาน เอาไปโกหก เอาไปบิดเบือนชาวโลก ประเทศไทยก็เสียหาย เนี่ยทหารรัฐบาลต้องปรับวิธีคิดใหม่ได้แล้วนะครับ นะ ถ้าเป็นภาษาโบราณนะครับ ก็บอกว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด แต่เขมรมันร้ายกาจกว่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เห็นไหม มันไปฟ้อง UN เดี๋ยวเราก็ต้องไปชี้แจง UN อีก มันใช่เรื่องไหมล่ะ นะ ถ้าตัดจบ 20 คนตอนนั้นเนี่ย มันก็ไม่มีใครรู้หรอกครับ นะ ต่อให้รู้ก็ช่างหัวมันดิ นะ ทหารกล้าพี่น้องของเราเนี่ยนะ ทหารกล้าพี่น้องของเราเสียชีวิตไปเท่าไหร่ มันลอบกัดเราวางระเบิดทหารดีๆ เนี่ยขาขาดไปสามนาย ทำไมทหารที่ไปเจอไอ้เขมร 20 คน ทำไมไม่นึกถึงเรื่องพวกนี้ครับ มันไม่เคยมีมนุษยธรรมกับเรา มันลอบกัด มันโจมตี นะ มันสังหารเราด้วยวิธีการที่สกปรก มันฆ่าผู้บริสุทธิ์ด้วยวิธีการที่สกปรก ผมก็ไม่เข้าใจว่าทหารไทยจะไปเมตตาให้มันหาพ่อเหรอ พูดตรงๆ แล้วเมตตาเสร็จปุ๊บ มันก็ไปฟ้อง UN มันก็ไปแว้งกัด มันก็ไปโกหก มันก็เหนื่อยประเทศไทย เหนื่อยภาษีคนไทยที่ต้องส่งเจ้าหน้าที่ไปชี้แจง เห็นไหมครับ คือผมไม่เข้าใจอ่ะ ผมไม่เข้าใจอ่ะ ยังไงให้ตายผมก็ไม่เข้าใจนะ เพราะรู้อยู่แล้ว ช่วยมันไปมันก็ใช่ว่าจะสำนึก ช่วยมันไปมันก็ทำเหมือนเดิม เพราะอะไรครับ เพราะขนาดทหารของมันเนี่ยนะครับ ตายตั้งหลายพัน ว่ากันว่าอาจจะเป็นหมื่นนะครับเนี่ย เพราะอะไร เพราะอีมาลีไม่เคยแถลง เพราะอีฮุนเซนไม่เคยแถลง ทำไมมันไม่แถลงรู้ไหม เพราะมันกลัวว่ามันแถลงแล้วเนี่ย มันจะไม่ตรงกับความจริง เพราะว่าของแบบนี้โกหกไม่ได้ ญาติพี่น้องเขารอคอยอยู่ว่าทหารของเขาไปอยู่ที่ไหนนะ อินเทอร์เน็ตไม่ดีสื่อสารไม่ได้หรือเปล่านะครับ ที่มันไม่แถลงเพราะมันเยอะ เยอะจนมันนับไม่ได้ มันก็เลยตอแหลไม่แถลง เนี่ยแหละ สันดานมันมีง่ายๆ แค่นี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่เห็น มันยังไม่สนใจทหารของมันเลย ไอ้คนไทยก็เสือก ทหารไทยเราก็ดันไปสงสารทหารเขมรนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราต้องพูดตรงนี้เนี่ย ให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดก่อนนะครับ เราเสียหายกับเขมรมาแล้วเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องนี้ยอมรับไม่ได้นะครับ ยอมรับไม่ได้ นะ นี่เป็นสถานการณ์ข่าวล่าสุดละ ล่าสุดเดี๋ยวเรื่องของช่องอานม้ากับตาเมือนธม เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอย่างเป็นทางการเนี่ย ผมจะรีบอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันต่อไปแล้วกันนะครับ ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้นะครับ รอติดตามนะ ทวงถามอีมาลีมัน ว่ามึงจะแถลงทหารเขมรตายสูญหายเนี่ย กี่โมง กี่โมง เรื่องมึงกับฮุนเซนน่ะ พูดจังนะครับ พูดจังนะครับ ที่เรื่องอื่นไม่พูด
สุดยอดแหนมยุคลชุดละ 150 บาท สนใจพิมพ์คำว่าสนใจ สนใจเข้ามาได้เลยนะครับ นี่การันตีความอร่อยนะครับ ขายมา 3-4 ปีนะครับ คุณผู้ชมชื่นชอบเป็นอย่างมาก ปัจจุบันนี้เรากำลังซุ่มนะครับ ทำโรงงานขนาดย่อมๆ นะครับ เพื่อยกระดับคุณภาพแหนมขึ้นไปอีกนะครับ 1 ชุดมี 10 ชิ้น อร่อยมาก ของดีมาก คุณผู้ชมหลายท่านชื่นชมมา เป็นแหนมหรือว่าจิ๊นส้มสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านนะครับ เนื้อหมู หนังหมู พริกขี้หนูสวนอย่างดีนะครับ ของชุมชนของท้องถิ่นนะครับ ที่เรากล้าการันตีนะครับ อร่อยแท้แน่นอนนะครับ มีคุณผู้ชมเนี่ยเป็น FC แล้วนะครับ สั่งซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ใครไม่เคยทานเนี่ยลองทานดูนะครับ สดใหม่ ผลิตสดใหม่ อร่อยมากคุณผู้ชมครับ อยากให้ลองกินกันจริงๆ นะครับ ผมไม่รู้ว่าจะบรรยายยังไงนะครับ เพราะมันสุดยอดจริงๆ สนใจพิมพ์คำว่าสนใจ สนใจเข้ามานะครับ เป็นจิ๊นส้มทำสดใหม่อร่อยแน่ ผมการันตีว่าอร่อยที่สุดตั้งแต่ผมเคยกินมานะครับ สนใจพิมพ์คำว่าสนใจ สนใจเข้ามา อย่าลืมครับ หรือว่ากดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยครับ